คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับที่ถามว่าไก่โยกถอดถอยแข้งหน้าเนี่ยเราควรเตะนวมกับไก่อะไรนะครับต้องบอกก่อนว่า ผมจะพูดรวมๆดีกว่านะครับ คือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยเวลาเตะเป้าเตะนวมเนี่ยผมจะให้ไก่ผมเนี่ยนะครับเตะกับไก่นวมที่มีเชิงชนนะครับที่มีเชิงชนแบบที่ไก่เราชอบตีนะครับแบบที่ไก่เราชอบชนเพราะอะไรนะครับไก่เราอ่ะจะได้ออกชั้นเชิงลีลานะครับแล้วก็จะได้กำลังอย่างเต็มที่ ถ้าเราเอาไปชนกับไก่ในเชิงชนที่เขาไม่ชอบชนเนี่ยหนึ่งจะทำให้เขาเสียเชิงนะครับแล้วไก่เนี่ยจะไม่ได้ใช้กำลังอย่างเต็มที่นะไก่จะไม่ได้ใช้กำลังอย่างเต็มที่ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าไก่เราชอบชนอะไรนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นคนที่เลี้ยงไก่มานานๆก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เลี้ยงไก่ใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องเตะดู 2-3 ครั้งนะครับหรือ 3-4 ครั้งนะครับจนเรารู้นะครับว่าไก่เราชอบชนแบบไหน เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่รู้ว่าไก่เราชอบชนแบบไหนเนี่ยเราไม่สามารถเราเอาไก่ไปออกชนเนี่ยเราแพ้ไปครึ่งนึงแล้วนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าไก่เราชอบอะไรนะครับถ้าเราจะเลี้ยงไก่ออกชนเนี่ยเราเลี้ยงไก่ตัวนึงเนี่ยเราต้องรู้ว่าไก่เราชอบชนไก่แบบไหนนะครับไก่ชอบชนไก่เชิงไหนชอบชนไก่แบบไหน แล้วต้องรู้ไปถึงกระทั่งว่าไก่เราเนี่ยชอบตีแผลไหนนะครับถ้าเราเป็นพม่าเราก็ต้องรู้ว่าไก่เราชอบคางหรือชอบหน้าหงอนอย่างที่พี่คนนี้ถามมาว่าไก่โยกถอดถอยแข้งหน้าเนี่ยควรจะเตะกับไก่อะไรเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า พี่ก็ต้องไปเตะดูก่อนว่าไก่พี่ชอบไก่แบบไหนนะครับเพราะว่าไก่โยกถอดถอยแข้งหน้าเนี่ยบางตัวตีเชิงหนีเชิงไม่ออกก็มีนะครับเป็นไก่ชอบตีพม่าห่างๆแล้วก็ขว้างก็มีนะครับแต่บางตัวเป็นโยกหลุดลอดถอดถอย ชอบตีเชิงก็มีนะครับเพราะหลุดลอดถอดถอยหนีนะครับหน้าหงอนเป็นด้วย คือก็ต้องไปเตะดูนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้ว ผมจะเตะกับไก่ที่มีเชิงชนที่ผมชอบชนนะครับเพราะมันจะได้หลายๆอย่างได้กำลังนะครับที่สำคัญเลยคือมันได้กำลังแล้วมันจะได้ออกกำลังอย่างเต็มที่และไก่จะเกิดความมั่นใจนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเข้าไปในสนามเนี่ยเราจะต้องหาไก่แบบที่ไก่เราชอบตีนะครับมาตีกับไก่ของเรานะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะที่ถามว่าไก่ไปซ้อมกลับมาทุกครั้งเนี่ยจำเป็นต้องถ่ายยาไหมนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับไม่จำเป็นต้องถ่ายยานะครับไก่เป็นความเข้าใจผิดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องถ่ายยาไก่เนี่ย นะครับไก่สมัยใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องถ่ายยาแล้วนะครับซื้อยาฆ่าพยาธิมาให้กินพอนะครับซื้อยาฆ่าพยาธิเนี่ยตามร้านขายยาไก่ชนเนี่ยมีขายนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะผมเคยใช้มาเกือบทุกยี่ห้อแล้วใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปถ่ายยาเนี่ยเราไปให้ยาถ่ายให้กินแล้วถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาที่ตำเองหรือยาที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยหนึ่งเลยพยาธิมันออกไม่หมดนะครับ แล้วก็ไก่บางตัวกินไปแล้วเนี่ยเราถ่ายเขาเนี่ยพานกระเพาะไม่ย่อยอีกบางตัวพานซึมพานหงอยไปเลยนะครับต้องพักเป็นอาทิตย์กว่าจะมาเริ่มเลี้ยงได้ แล้วก็มีอีกอย่างนึงคือสมัยก่อนเนี่ยพอไก่ไปชนชนะมาหรือไปชนเสร็จกลับมาเนี่ยนะอีกวันสองวันเนี่ยเจ้าของไก่ก็จะถ่ายยาไก่เพื่อ เชื่อว่าการถ่ายยาเนี่ยจะเป็นการถ่ายของ ถ่ายเลือดเสีย ถ่ายอะไร รอยช้ำ ความช้ำอะไร ความช้ำในอะไรให้ออกมาเนี่ย แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่นะ มันคนละเรื่องกันนะครับ ไอ้เรื่องช้ำ เรื่องแผลอะไรพวกเนี้ย ช้ำใน เรื่องแผลอะไรพวกเนี้ย มันอยู่ที่กล้ามเนื้อ มันอยู่ที่ผิวหนังนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ลำไส้ เรื่องการถ่ายยาเนี่ยมันเป็นเรื่องของลำไส้นะ มันคนละเรื่องกัน ไม่ต้องทำนะ ไม่จำเป็นต้องถ่าย ถ่ายยาเนี่ยไก่เราชนมามันก็เหนื่อยแล้วนะครับ มันก็เจ็บมากแล้ว มันก็โทรมอยู่แล้วนะครับ การที่เราไปถ่ายยาเขายิ่งทำให้เขาเสียกำลังลงไปอีก อ่อนกำลังลงไปอีก แล้วมีปัญหาเยอะอย่างที่ผมบอกนะ พานไม่ย่อยอีก ไก่เหงา ไก่ซึมอีก สรุปก็คือไก่ไม่จำเป็นต้องถ่ายยานะครับ ซื้อยาฆ่าพยาธิมาให้กินจบ เพราะไก่ที่เราไปชนชนะมาเนี่ย มันก็มียาแก้อักเสบอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามันก็มี เราก็ประคบร้อนช่วยอยู่แล้วนะครับ มียาแก้อักเสบ มีประคบร้อนช่วยอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายยานะครับ มันคนละเรื่องนะ มันไม่ได้ถ่ายเลือดเสียอะไร หรือว่าถ่ายของช้ำที่อยู่ตามตัวออกไปเลยนะครับ คนละเรื่องกัน